คลิปนี้เราเรียนวิธีการเขียนวะโอะอึนกับคำศัพท์นะคะฮิรางานะก็ทั้งหมดสี่สิบหกตัวนะคะวันนี้เรียนวะโอะอึนสามตัวนะคะวะโอะอึนข้างบนคือฮิรางานะข้างล่างคือโรมาจิเป็นคาราโอเกะนะคะวะ go W A โอ go W O ん go N นะคะแล้วก็วะโออึนนะคะวะเขียนวะนะครับหนึ่งสองคมคมนะครับวะนะครับนักเขียนอีกทีหนึ่งนะครับหนึ่งสองคมคมนะคะวะนะครับโอเขียนโอนะคะหนึ่งสองสามนะคะโอนะคะหน้าเขียนอีกทีหนึ่งนะคะหนึ่งสองสามนะคะโอนะคะโอก็ยากนะคะสู้ๆนะครับอืมเขียนอืนะคะหนึ่งคมคมเส้นเดียวนะคะอืนะคะนักเขียนอีกทีหนึ่งนะคะหนึ่งยาวยาวเส้นเดียวนะคะอืนะคะเรียนคำศัพท์ที่ใช้ฮิรางานะวะโออืนะคะเอมปิつเอมปิつえんぴつคือดินสอนะคะหน้าต่อไปโฮงโฮงห้องคือหนังสือนะคะหน้าต่อไปวะคะเมวะคะเมวะกะเมคือสาหร่ายนะคะหน้าต่อไปวะนิวะนิวะนิคือจระเข้นะคะหน้าต่อไปวะทะวะทะ わたคือ cotton นะคะหน้าต่อไปわたしわたしわたしคือผมหรือว่าฉันนะคะหน้าสอบนะคะ えんぴつえんぴつเขียนได้ไหมคะえんぴつหน้าคำตอบนะคะえんぴつเขียนอย่างนี้นะคะหน้าต่อไป ほんほんเขียนได้ไหมคะほんหน้าคำตอบนะคะほんเขียนอย่างนี้นะคะหน้าต่อไปわかめわかめเขียนได้ไหมคะわかめหน้าคำตอบนะคะわかめเขียนอย่างนี้นะคะหน้าต่อไปわにわにเขียนได้ไหมわにหน้าคำตอบนะคะวานิเขียนอย่างนี้นะคะหน้าต่อไปวะทะวะทะเขียนได้ไหมคะวะทะหน้าคำตอบนะคะวะทะเขียนอย่างนี้นะคะหน้าต่อไปวะทะชิวะทะชิเขียนได้ไหมคะวะทะชิหน้าคำตอบนะคะวะทะชิเขียนอย่างนี้นะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับではまた。